สวัสดีพี่น้อง สาวสองมาแล้วมาเอาแนวมันไปไว มาเอานายมันไปหวาน มาเอาไปเป็นลูกเป็นหลานทางเกษตรหมู่เจ้าให้หักแพง ตะเวนแดงหุ่งแจ้ง สาวสองออกหาเลาะ เบิ่งเกษตรสวนนั้นเบิ่งเกษตรสวนนี้ดอกมักแหง สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องสาวสองพาเลาะค่ะ เลาะเบิงสวนค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสองเดี๋ยวพามาเลาะเบิงบักอือหรือว่าฟักทองค่ะพี่น้องอยู่สวนสาวสองเองค่ะ ซึ่งสาวสองได้ปลูก ภายในสิบห้ามื้อค่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เบิ่งความอลังการค่ะ ความแตกอุ่มแตกยอดของเพิ่นค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เห็นค่ะความสวยความงามค่ะพี่น้องของฟักทองค่ะหรือว่าบักอือที่สาวสองได้ปลูกไป ในระยะสิบห้ามื้อจ้า สาวสองสิพามาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นอุ้มแรกค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งอุ้มที่สองค่ะหรือว่าหลุมที่สองค่ะที่สาวสองได้ปลูกค่ะพี่น้องปลูกบ่หลายค่ะสาวสองปลูกประมาณยี่สิบหลุมค่ะพี่น้องในการที่ปลูกค่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องอันนี้สาวสองได้ปลูกลงไปเมล็ดเดียวค่ะอันนี้ เมล็ดเดียวในเดียวค่ะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งการแตกยอดความอลังการของเพิ่นค่ะจะเป็นอ่อนซ้อนค่ะยอดเพิ่นเฮ็ดอวดตัว เป็นตาหวานค่ะ ถ้าได้กินคือสิหวานค่ะพี่น้องจะแม่นเบิ่งค่ะ ความอลังการของเพิ่น ปลูกแบบธรรมชาติค่ะพี่น้อง ปลูกแบบมะรุมมะตุ้มไปค่ะใส่ขี้งัวขี้ควายค่ะพี่น้อง สาวสองสิบ่ค่อยได้เน้นยาแบบ อ่าสารพิษเด้อค่ะพี่น้องสาวสองสิเอา ฉีดแบบ สาวสองสิเฮ็ดน้ำหมักฉีดเองค่ะพี่น้องกันแมลง นะคะเพราะว่าสาวสองปลูกไว้กินเจ้าของค่ะบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดส่งบ่ได้เฮ็ดขายคือเพิ่นค่ะปลูกไว้กินเองค่ะเหลือกินจะค่อยว่าขายค่ะพี่น้อง สาวสองจึงให้เบิ่งความอลังการค่ะ ภายในสิบห้ามื้อค่ะพี่น้อง แต่ละต้นแต่ละอุ่มค่ะ ที่เพิ่นได้แตกยอดแตกสาขาค่ะพี่น้อง จะแม่นอ่อนซ้อนหลายค่ะ อุ่มนี่ก็โอ้ย จะแม่นงามคักค่ะ อยากให้พี่น้องได้เบิ่ง อยากให้พี่น้องได้ชม บ่ต้องปลูกหลายค่ะพี่น้อง ปลูกแค่ยี่สิบอุ่มยี่สิบหลุมก็พอค่ะ เพื่อในการดูแลของเฮาง่ายๆค่ะ แต่ละอย่างในสวนค่ะ สิบอย่าง สิบต้น สิบอย่างก็ ก็ได้เงินได้ค่ะ ก็สิได้เงินได้ทองค่ะ เหลือกินจะค่อยว่าขายเนาะแม่เนาะ สาวสองพาเลาะค่ะ เลาะเบิ่งหลายสิ่งหลายแนวค่ะพี่น้อง แต่ว่าสาวสองสิพา พามาเลาะเบิ่งบักอือเจ้าของที่ปลูกไว้ค่ะ ยามมื้อเช้าค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเอ๋ย อยากให้ได้เบิ่งค่ะ อันนี้บักอือภายในสิบห้ามื้อค่ะ ที่สาวสองได้ปลูกลงไปค่ะพี่น้อง จะแม่นความอลังการของเพิ่น งามหลายจ้ะ งามค่ะ แตกอุ่มแตกเครือให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ สาวสองเอามาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ความอลังการของเพิ่นพี่น้องภายในสิบห้ามื้อจ้า งามหลายค่ะ อ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง อ่อนซ้อนใบ อ่อนซ้อนยอดของเพิ่นค่ะ แตกออกมาแล้วค่ะ จะเป็นอวดตัวคักค่ะ ยอดของเพิ่นงามหลายอีแม่ อวดตัวมารุมมาตุ่มไปค่ะ สาวสองปลูกบ่หลายเด้อค่ะ เพราะว่าสาวสองดูแลคนเดียวค่ะพี่น้อง ปลูกคนเดียวค่ะ ดูแลผู้เดียวค่ะพี่น้อง ลองปลูกเบิ่งค่ะ บ่ได้ปลูกหลาย หน้านี้ซึ่งเป็นหน้าแล้งค่ะพี่น้อง ถ้าปลูกหลายก็ต้องใช้ต้นทุนหลายค่ะ สาวสองก็ปลูกแค่พออยู่พอกินค่ะพี่น้อง